กระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วย 7 องค์กรเอกชนภาคีเครือข่าย จัดงานแถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ในการร่วมกันส่งเสริมตลาดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย พร้อมเดินหน้าสานต่อโครงการและขยายลายผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ชุมชนสร้างรายได้อย่างยั่งยืน หลังประสบความสำเร็จตามเป้าหมายงาน CCPOTGRANDEXPOSITION สร้างมูลค่าทางการค้าสูงถึง 600 ล้านบาทโดยได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติเป็นประธานในงานแถลงข่าวดังกล่าว พร้อมเปิดเผยถึงผลการดำเนินงานในโครงการกระตุ้นและก็ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย รวมโดยคุณปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม และคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รวมทั้งผู้บริหารองค์กรเอกชน ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ และผู้แทนชุมชนวัฒนธรรม เข้าร่วมงานนะคะณห้องแกลเลอรี่ 5 ชั้น 1 หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม
ครับสรุปภาพรวมในวันนี้นะครับเป็นการแถลง สรุปการจัดกิจกรรมนะครับก็คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยสู่สากลหรือ CCPOT นะครับซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มีความมุ่งหวังนะครับที่ทำให้เกิดผลสำเร็จต่อยอดเป็นผลสำฤทธิ์นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการให้ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยนั้นสามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้และก็ไปสู่ตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนครับในวันนี้นอกจากจะเป็นการแถลงสรุปภาพรวมของการจัดงานในช่วงที่ผ่านมานะครับคือเรามียอดธุรกิจในการสั่งจองนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม มากถึง600ล้านบาทด้วยกันนะครับมีการจับคู่ธุรกิจถึง260คู่นะครับแล้วก็การแสดงสินค้าทางวัฒนธรรมนั้น หลายๆสินค้านั้นก็อยู่ในความสนใจของผู้ประกอบการในหลายๆภาคส่วนครับในวันนี้จึงได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU กับ 7 หน่วยงานด้วยกันนะครับตั้งแต่ สมาคม การค้าหัตถกรรมไทยนะครับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในส่วนของด้านงานหัตถกรรมสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ทางบริษัทเอกชนชั้นนำนะครับรวมทั้งสิ้น7บริษัทนะครับ7หน่วยงานครับก็ถือว่าเป็นทำให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้นะครับในส่วนของที่ จะให้ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนนั้นสามารถที่จะมีที่จำหน่ายนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นวัตถุประสงค์สำคัญของรัฐบาลนะครับในการที่ ได้ทำโครงการฟื้นฟูในสถานการณ์โควิดนี้นะครับในนามของกระทรวงวัฒนธรรมเราตระหนักดีถึง ภาวะที่เป็นอุปสรรคนี้นะครับและโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมได้เริ่มต้นทำมาตั้งแต่เริ่มนะครับก็ได้รับการสืบสานต่อยอดก็ทำให้โครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งโครงการครับที่ สามารถเป็นตัวอย่างของ การใช้ภาคีเครือข่ายนะครับการพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับของเราที่มีอยู่แล้วก็คือทุนทางวัฒนธรรมสามารถไปต่อยอดเศรษฐกิจได้ เหมือนกับสังคมไทยที่เรามีต้นทุนทางสังคมในหลายๆส่วนครับก็แปลเปลี่ยนเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เช่นเดียวกันนะครับในภาคเศรษฐกิจนั้นก็ต้อง มีความร่วมมือความเข้มแข็งนะครับครบทั้ง วงจรธุรกิจนะครับตั้งแต่ต้นน้ำคือการผลิตนะครับตั้งแต่การตลาดกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำคือผู้บริโภคนะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืนถาวรนะครับซึ่งรัฐบาลก็มีความมุ่งหวังนะครับว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้อย่าง ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะฟื้นตัวกลับสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุดต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งด้วยนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั้นนะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีและทางรัฐบาลเรามีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกภาคส่วนครับในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมก็จะมีผู้ประกอบการด้าน วัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีสมาคมศิลปิน นะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้ประกอบการ ธุรกิจนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็จะยั่งยืนต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับที่จะมีส่วนสำคัญในการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะครับหลังจากนี้ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมก็จะได้มีการจัดจำหน่ายนะครับในสถานที่ต่างๆที่เป็นเครือข่ายของทางโครงการและทางวัฒนธรรมนะครับยกตัวอย่างเช่นในสถานีบริการ น้ำมันของปตท.ก็จะมีการจัดจำหน่ายนะครับในสถานที่ที่เครือข่ายเรามีเครือข่ายธุรกิจไว้ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายร้านค้าปลีกไม่ว่าจะเป็นร้านค้าปลอดภาษีหรือดิวตี้ฟรีนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของเราจัดจำหน่ายอยู่นะครับก็เป็นความสำเร็จที่ งดงามนะครับที่เราสามารถที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนได้จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนทางวัฒนธรรมไทยสู่สากลครับ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่กองเศรษฐกิจวัฒนธรรมเบอร์โทรศัพท์ 022093597 แล้วก็ที่สายด่วนวัฒนธรรมนะคะ 1765 ได้เลยนะคะ